มาค่ะทุกคนเรามาทำดอกทานตะวันกันนางแบบฉันสวยไหม วิธีทำก็สุดแสนจะง่ายนะคะทำกลีบทานตะวันกันก่อนเนาะเอาลวดหนึ่งเส้นมาตัดกลางค่ะแล้วจะใช้ทั้งหมดสามเส้นเล็กแบบนี้นะคะหักไปเลยนะสามอันแล้วก็เอามาใส่ด้วยกันแบบนี้เหมือนเราทำดอกกุหลาบเลยค่ะหนึ่งกลีบทำดอกไม้แบบนี้นะเขาทำเหมือนกันเลยไม่ว่าจะเป็นกลีบเป็นใบเนาะดูเทคนิคไว้ให้ดีทุกคนก็รวบมาแล้วก็พันค่ะพันให้เขาแฟบๆอย่างนี้แล้วค่อยมาแบบกางออกที่หลังแล้วตรงปลายก็แหลมๆนิดนึงเนาะ ก็ค่อยๆฉีกเขาออกมีคนสนใจดอกไม้จริงไหมแม่ <laughs> บีบีแบบนี้ต่อไปเราจะมาทำเกสรด้านในนะมีสีให้เลือกสองสีสีน้ำตาลหรือว่าสีแดงเลือดหมูเนาะวันนี้ใช้แดงเลือดหมูนะคะทุกคนเอามาพันกับลวดนะให้เขาเล็กๆใช้ทั้งหมดสามเส้นค่ะแล้วก็มาขดเป็นก้นหอยแบบนี้แล้วก็ยิงกาวร้อนลงไปเลยระวังโดนมือนะร้อนมากหนึ่งดอกใช้สองอันเนาะเราใช้สองดอกก็ใช้สี่อันค่ะทุกคนตรงนี้เราต้องตัดด้วยนะคะตัดแล้วก็วางค่ะ วางชั้นที่หนึ่งอ่ะสี่ก่อนแล้วก็ค่อยๆวางเป็นแปดชั้นต่อมาก็จะวางอีกแปดเป็นสิบหกพอดีค่ะต่อหนึ่งชิ้นนะคะแล้วก็ด้านในนะเราจะเอาสีอะไรก็ได้ Papapha ใช้สีเดียวกันเลยเนาะเพราะว่าเลือดหมูค่อนข้างที่จะใช้น้อยหน่อยแค่นี้เองจัดจัดทรงเขานะคะเราได้สองอันละ มาเราได้สองอันแล้วนะทำขั้นตอนต่อไปที่ signature มากเราใช้ลวดนะคะก้านพันดอกไม้แบบนี้ก็ได้เบอร์สิบแปดว่าจะใช้ลวดนิ่มแบบนี้ที่ Papapha มีก็ได้นะคะมีอยู่แล้วเนาะก็เลยลองใช้อันนี้ วัดทั้งหมดสี่เซนค่ะหักเข้ามาซ้ายขวา ความยาวทั้งหมดจะสามสิบนะหักเข้ามาแบบนี้ข้างละสี่นะใช้ทั้งหมดสองอันค่ะแล้วก็ใช้ลวดกำมะหยี่ของเรานะพันเข้าไปค่ะให้เขาประสานกันแล้วก็พันเข้าไปก่อนแล้วค่อยๆยิงกาวร้อนให้เขาอยู่ค่ะเพราะว่าตรงนี้มันจะค่อนข้างหลวมๆใช่ไหมทำทั้งสองด้านแล้วก็ใช้ลวดแค่เส้นเดียวพันด้วยความรวดเร็ว <laughs> เสร็จแล้วอะไรอย่างงี้ร้อนมือมากโดนกาวร้อนคือมือโดนลวกไปหมดแล้วนะจุดๆนี้เรามาทาบดูว่าได้ไหมถ้าได้แล้วเราก็มาทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ก็จะพันไขว้ไปไขว้มาแบบนี้ทุกคน แล้วก็เหมือนกับว่าเรานึกว่าเขาจะต้องลังให้อยู่นึกออกไหมไม่ให้เขาเลื่อนออก ยิงกาวร้อนสลับไปค่ะเห็นไหมหมุนครั้งหนึ่งที่เสา <laughs> ที่เสาลูดเสานิดนึง นี่หมุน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 เข้าไปเรื่อยๆแล้วต่อ ต่อลวดไปเรื่อยๆจนครบค่ะทุกคนแล้วลองมาทาบดูว่าเราจะเอาด้านไหนไว้ข้างบน แล้วก็ยิงกาวร้อนไปเลยค่ะทั้งสองด้านค่ะ ยิงไปให้เขาเยอะๆหน่อยอันนี้นะให้เขาแน่นๆติดๆตรงไหนมีรูก็กดไว้เผื่อใส่เหรียญเดี๋ยวเหรียญร่วง อ่ะแล้วเราก็จะมาถักเปียกันทุกคนใช้สามสีนะมีสีเขียวด้วยด้วยหมูแล้วก็สีส้มเข้มเนาะออกเหลืองๆถักเปียไปเรื่อยๆค่ะเพื่อที่จะเอาเป็นเขาเรียกหูกระเป๋าไหมอืมเอาไว้สะพายอ่ะทุกคน อันเนี้ย Papapha ทำมาสั้นเกินไปใช้ลวดต่อไปทั้งหมดสาม สามเส้นแต่ยังไม่พอสำหรับคนโตนะคนโตต้องใช้ยาวกว่านั้นก็เลยแบบเออทำสำหรับเด็กไปพอเราสุดแล้วเราก็เอามาเสียบด้านข้างได้เลยเพราะเนี่ยมันเป็นลวดแบบนี้พันเลยค่ะให้อยู่อันนี้ไม่ได้ยิงกาวร้อนนะคะพันไว้หลวมๆแบบนี้เลยเพื่ออยากปรับก็เลยยังไม่ยิงค่ะ ถ้าใครอยากได้ขนาดที่พอเหมาะแล้วยิงได้เลยนะ เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงยิงได้เลย <laughs> แล้วหมุนหมุนแบบนี้นะคะได้แล้วทุกคนเสร็จแล้วสวยมากน่ารักสุดๆใส่ไปเดินตลาดได้เลยดูนางแบบของฉัน แม่มีความเขินเล็กน้อยถึงปานกลาง เหมาะกับนางมากน่ารักสุดๆนะคะถ้าใครชอบก็ลองไปทำดูนะคะทำง่ายแล้วก็ออกมาเก๋ไก๋สไลเดอร์สุดๆนะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายจุ๊บๆ